สวัสดีค่ะ The Best Bakery ค่ะ วันนี้เรามาทำ lychee cheesepie กันนะคะ ต้อนรับเทศกาล valentine เลย รสชาติก็จะหอมหวานลิ้นจี่มากๆเลยค่ะ เข้ากันกับเทศกาล valentine สุดๆไปเลย เพื่อนสามารถนำจัดใส่กิฟต์เซตให้น่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะ มอบให้คุณแฟนเป็นของขวัญ valentine ได้เลย เดี๋ยวเรามาทำที่ตัวฐานแครกเกอร์กันก่อนนะคะ อันนี้เราเริ่มตีเนยกับน้ำตาลเข้าด้วยกันจนเนยขึ้นฟูค่ะ นี่นะคะ เนยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลอาจจะไม่ต้องละลายมากนะคะ ให้ได้เนื้อครีมประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาส่วนผสมที่เป็นตัวแครกเกอร์นะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เพื่อนๆได้ฐานแครกเกอร์ที่ฟูเบา กว่าการที่เราเอาเนยละลายมาเทใส่แครกเกอร์อย่างเดียวค่ะ หลังจากนั้นมดก็เอาส่วนผสมอันนี้นะคะนำเข้าอบค่ะ จะทำให้แครกเกอร์มีความกรอบนานนะคะ เมื่ออยู่ในถ้วยมูสของเราแครกเกอร์ก็ยังจะกรอบอยู่ค่ะ หลังจากอบพักเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็จะนำกดใส่ถ้วย ตามที่เราต้องการเลย ถ้ามดใช้ถ้วยนี้ก็จะใส่น้ำหนักอยู่ที่ 7-8 กรัมค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราได้ส่วนผสมที่เท่ากันแล้ว เราก็จะใช้ช้อนเล็กๆเกลี่ยให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะคะ ในพิมพ์ถ้าเกิดว่ามีแครกเกอร์ที่ชิ้นใหญ่เราก็เกลี่ยให้เข้ากันได้เลย หลังจากนั้นเราจะมาทำตัวชีสกันค่ะ ก็มีครีมชีส น้ำลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมกลิ่นลิ้นจี่นะคะ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่นมสดลงไปค่ะ ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ สูตรนี้นะคะ มดทำได้ 10 ถ้วยเล็กค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำถ้วยไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็สามารถเบิ้ลสูตรได้เลย หลังจากนั้นเราก็ส่วนผสมนะคะ เทใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนำเจลาตินนะคะ ที่แช่น้ำเข้ากันดีแล้วนะคะ นำไปอุ่นให้ละลาย แล้วก็คนใส่ส่วนผสมที่เป็นชีสค่ะ จนเนียนเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอา เนื้อลิ้นจี่กระป๋องนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว มาคนผสมเข้ากันไว้ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ หลังจากเราได้ส่วนผสมส่วนที่เป็นเนื้อลิ้นจี่กับชีสแล้ว เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมค่ะ เราเริ่มตีด้วยความเร็วกลางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเร่งไปเป็นความเร็วสูงสุด ค่อยๆตีจนส่วนผสมเริ่มข้นขึ้นก่อนค่ะ วิธีนี้เราก็จะช่วยให้วิปปิ้งครีมนะคะ ได้อยู่ตัวนานขึ้น พอส่วนผสมเริ่มเป็นรอยขึ้นมาอย่างนี้ เราก็เร่งความเร็วได้เลยค่ะ ตีที่ความเร็วสูงสุด จนส่วนผสม ฟูขึ้นเราก็นำตัวลิ้นจี่นะคะ เทใส่ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมจนเข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ได้นะคะ ก็จะข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาส่วนผสมที่ได้นะคะ นำไปใส่ถุงบีบ เพื่อที่จะไปเตรียมบีบใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ตัดหัวบีบให้ใหญ่เล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็นำส่วนผสมที่ได้บีบใส่ถ้วยตามน้ำหนักที่เราต้องการได้เลย อันนี้ถ้ามดใช้ถ้วยนี้มดก็ใช้ประมาณ 25-30 กรัมต่อถ้วยค่ะ เคาะส่วนผสมให้เนียนเข้ากันลงไปในภาชนะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมที่ได้นะคะ นำไปแช่เย็นพักไว้จนเซ็ตตัวค่ะ มาถึงขั้นตอนหน้าซอสลิ้นจี่นะคะ เราก็จะมีแป้งกวนไส้ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะตั้งไฟได้เลย น้ำเชื่อมลิ้นจี่ไซรัปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็หยดสีชมพูไปตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้มดชอบสีให้อ่อนนิดนึง หลังจากนั้นเราก็นำไปตั้งไฟอ่อนได้เลยค่ะ หมั่นคนส่วนผสมตลอดเวลานะคะ จนส่วนผสมข้นขึ้นค่ะ หลังจากส่วนผสมเริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ มดก็จับอุณหภูมินะคะ ให้ได้ 80 องศาค่ะ กวนต่อไปอีกสัก 2 นาทีนะคะ ด้วยไฟอ่อน ให้เดือดขึ้นเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำหน้าลิ้นจี่ไปพักในตู้เย็นแล้วก็มาบีบบนหน้าชีสได้เลยค่ะ ที่เซ็ตตัวแล้ว เราไม่ต้องบีบจนเต็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยเนื้อลิ้นจี่ด้วยค่ะ เราก็จะได้สีสันสีชมพูน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ หลังจากบีบหน้าลิ้นจี่เสร็จแล้วมดก็เอาเนื้อลิ้นจี่กระป๋องนะคะ ที่หั่นครึ่งนึงมาวางตกแต่งด้านบนค่ะ หลังจากนั้นมดก็ตกแต่งด้วยแผ่นทองนะคะ แผ่นทองเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีขายตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปหาซื้อง่ายๆค่ะ เดี๋ยวหลังจากแปะทองเสร็จนะคะ เราจะนำไปเข้าตู้เย็นจนเซ็ตตัวค่ะ เพราะว่าเจ้า lychee cheesepie เนี่ยทานแบบเย็นๆอร่อยที่สุดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะคะ เนื้อชีสก็จะเนียนๆแบบนี้ เข้ากันกับลิ้นจี่สุดๆเลยค่ะ หอมหวานมากๆ กินคนเดียวหมดถ้วยเลย เป็นไงบ้างคะสำหรับขนมเทศกาล valentine รับรองว่าปีนี้หอมหวานสุดๆไปเลย และอย่าลืมติดตามกันอีกนะคะที่ช่อง The Best Bakery ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ